ถามหมอบอกว่าลูกสาวอายุ แปด ขวบ เป็นคนผายลมบ่อยมาก
โอ้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าผายลมบ่อยไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเขาผายลมทางอวัยวะเพศ
สงสัยจะหนัก อ๋
อ๋อ
ของเขาคือไม่ได้ออกทาง
อ
ค่ะ
ช่องทวารหนักนะคะ
<laughs> เอออันนี้แปลกอันนี้แปลกครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่เหมือนกับทุกๆคน คุณแม่ก็กลัวว่าเอ๊ะโตขึ้นเนี่ยลูกสาวจะมีช่องคลอดที่หลวมหรือมีขนาดขยายผิดปกติ และไอ้อาการแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติไหมคะสำหรับเด็ก
ค่ะ คงต้องย้ำนะคะว่าอายุของเด็กคนนี้คือ
แปดขวบครับ
แปดขวบ
แปดขวบนะคะ
ครับ
ถ้าคนถามเนี่ยถ้าเพียงแต่จะเปลี่ยนอายุสักนิดนึงเป็น แปดสิบ หรือว่า สี่สิบแปด นะคะ ฉันเองก็คงจะรู้สึกบอกว่า อ๋อ อย่ากังวลใจไปเลยแก้ไขได้ด้วยวิธีการขมิบช่องคลอดเอ่ยอะไรต่อมีอะไรเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าช่องคลอดที่หย่อนยานของคนมีอายุเนี่ยจะเกิดความรู้สึกแบบนี้เหมือนมีลมออกมาได้นะคะ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับหนูน้อยอายุแค่ แปด ขวบนะคะ คุณแม่ที่กังวลกับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่คุณแม่ที่ขี้กังวลแล้วค่ะ
อ๋อ
สมควรที่จะต้องกังวล
อืม
โอ
แล้วนะคะ
้ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับอย่างนี้
ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะสำหรับสรีระของเด็กที่อายุขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
โดยทั่วไปแล้วช่องคลอดจะปิด ปิดไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้เป็นช่องคือเป็นเป็นช่องแต่ว่าปิดสนิท
อือ
ฮะ
นะคะแล้วก็มีมีน้ำมีอากาศเนี่ยเข้าไปได้
ฮึ
แต่ความรู้สึกถึงขั้นที่จะมีลมผายออกมาผ่านพ้นออกมาเนี่ย อันนี้ไม่ปกติแล้ว
อืม
อ๋อ
ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดก็คือ เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมที่จะมีช่องที่เชื่อมระหว่าง ทวารหนักของเขากับตัวช่องคลอดทางด้านนอก
อ
ทำให้ลมที่เกิดจากการขยับเขยื้อนตัวของลำไส้เนี่ยค่ะ
ืม
ลมที่ควรจะผายออกทางทางทางทวารหนักปกติเนี่ยออกทางช่องคลอดแทน
ทวารหนัก
รูเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยธรรมดาละ เป็นอันนึงที่ต้องแก้ไขนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณแม่อาจจะต้องสังเกตเพิ่มเติมคือนอกจากมีการผายลมออกมาแล้วเนี่ยมีสิ่งอื่นปนเปื้อนออกมาด้วยหรือไม่
อืม
แล้วก็ไม่ควรจะนิ่งนอนใจเลยค่ะ ควรจะต้องพาไปปรึกษาคุณหมอเพื่อตรวจตราตรงนี้ให้เรียบร้อยถ้า
โอ้ ครับ
ค่ะ
มีช่องเชื่อมตรงนี้ก็ต้องผูกต้องแก้ไขเสียนะคะ
อืม
ค่ะ
พอแก้ไขแล้วเรื่องของช่องคลอดหลวมหรือหย่อนยานเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ
อืม
ครับโอ้
เพราะฉะนั้น
คุณคุณหมอคิดว่าน่าจะเป็นความผิดปกติทางกายนะฮะ
มีโอกาสสูงมากที่เป็นความ
โอ้
ค่ะ
ผิดปกติทางกายค่ะ
ปัญหาไม่ใช่เรื่องระยะยาวว่าโตขึ้นจะหลวมไม่หลวมปัญหาคือระยะตอนเนี้ยขณะเนี้ยค่ะมันอาจจะมีรอยต่อทะลุกันระหว่างทวาร
ระยะนี้เลยค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อืม
หนักกับอวัยวะเพศของเขา
ค่ะ ค่ะ เป็นสรีระที่ผิดปกติค่ะ
ค่ะ
ครับโอเคงั้นรีบพาลูกสาวไปหาหมอซะโดยเร็วนะครับคุณแม่
ค่ะนะคะ ค่ะ